2 3 4 5 6 7
เสียงชัดครับ
ตัวนี้เป็นนกกี่กุกครับเนี่ยอาจารย์
หนึ่งกุกครับแต่
เป็นนกหนึ่งกุก
ครับนานๆจะมีหลุดสอง
นี่ครับวันนี้ครับวันนี้เราอยู่บ้านอาจารย์เติ้ลนะ
หน่อยๆครับ ครับ
ตัวนี้เป็นอ่างทุกคำนะ
ครับอ่างตลอดอ่างทุกยกมีอ่างซ้อนเลยครับตัวนี้บางยก
อ่างตลอดนะ อ๋อตัวนี้อ่างซ้อนด้วยนะ
ครับเวลานกป่าเข้ามีอ่างซ้อนสองคำครับ
นี่เลย ครับ
ยกแรกเขาจะมีอ่างซ้อนสองคำ
นะครับนก เรียกนะครับ เรียกสับอ่างนะครับ เรียกนะครับ เรียก สับอ่างครับแม่ คารมดีจังเลยนะ
ครับ
แม่มาเดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปเลยวันนี้ของเรามีทีเด็ดมากมายนะวันนี้นะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ นี่ครับเดี๋ยวเอานกไปจดนะอันนี้ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ยอาจารย์ที่อาจารย์ถือเนี่ย
อ๋อเป็นหลิวเป็นหลิวพ่อนก <laughs> ไม่นะ
หลิวตันนะ
ครับ
มาเดี๋ยวเราไปจดดูตัวต่อไปเป็นนกอะไรเอ่ยที่เราจะแนะนำในวันนี้
เหมือนกันกับเมื่อกี้ครับหนึ่งกุกอ่างตลอดเหมือนกันครับ
อ่างตลอดเหมือนกันเหรอตัวนี้นะ นี่ครับตัวนี้เป็นอ่างทุกคำเหมือนกันนะ
ครับ
ครับมาเดี๋ยวเรามารับชมกันเลย นี่เป็นหลิวตันนะ
ครับ
แม่
เออ
มืดแล้วมืดแล้ว
ไม่ทัน
ครับแม่6 โมงเย็น6 โมงกว่าแล้วเนอะ ไปเลยนะมาเดี๋ยวเราไปชมตัวใหม่กันเลย แม่ ตัวนี้เป็นนกอะไรครับจานตัวนี้
เป็นหลิวตันครับ
หลิวตันนะ
ออกจะคูแบบหนุนหนุนก้อมก้อมไงก็ไม่รู้
หูก้อมๆนะ
ครับออกก้อมก้อม
ครับ นี่เลย หลิวตันนะครับตัวนี้เป็นคูก้อมนะไปเดี๋ยวเราไปชมตัวใหม่กันเลย เดี๋ยวเรามาชมนกต่อกันเลยครับคู่นี้เป็นนกต่อนะ
ครับ
อ๋อเสียงโตกับเสียงเล็กเนาะ
ครับครับ หนึ่งกุกทั้งคู่ครับ
เป็นนกกี่กุกนะ
หนึ่งกุกทั้งคู่ครับ
อ๋อกุกเดียวนะคู่นี้นะ
ครับ
ครับนกต่อเก่งเลย นกต่อเก่งงี้อาจารย์แบ่งไง
เอางี้ครับ
ครับ
ตัวซ้ายนี่เป็นหนึ่งกุกเสียงเล็กลูกป่า
ครับ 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 ครับผม
ตัวนี้เสียงโตหนึ่งกุกเหมือนกันครับ
ครับ ครับ ครับ
เอาไปคู่เลยครับ
แพ็คคู่นี้
แพ็คคู่ครับตัวนี้เป็นนกฝึกนะครับ
ตัวนี้นกฝึก
ตัวเสียงโตนกฝึกตัวนี้ตัว
ครับส่วนตัวนี้เป็น
นกต่อครับ
นกต่อ
ครับ
จานแบ่งยังไง
15 แดงครับ
15แดง
ครับ
คู่นี้15แดงนะ
ครับตัวนี้ไม่หลบยังไงก็ไม่หลบเพราะว่าใส่ถุงมาเอาออกมาจับขนดินหลุดยังไงก็เอา
ครับนี่เลย อันนี้ครับแพ็คคู่15แดงนะคู่นี้เลยไปเดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปกันเลย
ครับ ครับ
ตัวนี้เป็นนกเสียงกลางตัวนี้เป็นนกอะไรเอ่ยอาจารย์
เป็นสามกุกคูอ่างครับ
ตัวนี้นะ
ครับครับ
สามกุกเลย
เนื้ออ่าง
สวยๆแล้วตัวนี้นะ
ครับ
แม่นี่เลย ไปเดี๋ยวเราไปรับชมตัวต่อไปกัน เรามาชมไฮไลท์ตัวนี้นะ นี่ก็จะมีพิเศษหน่อย จะคูแล้ว ยกแล้วนะครับนี่เลย
สุดปีกสุดหาง
ตัวนี้ยกสวย ตัวนี้เป็นอะไรครับอาจารย์ไฮไลท์ตัวนี้
หลิ่วเทพนมครับ
หลิ่วตันเทพนมนะ
ครับ
ครับนี่เลย
แต่แป๊บเดียวเลยก็โยน
แม่หลิ่วเทพนมตัวนี้นะครับ จารย์แม่งไง
เดี๋ยวผมให้
ครับ
เป็นแพ็คคู่ไปเลย
แพ็คคู่ไปเลยหมายถึง
เป็นตัวเมียกุกหนึ่งเทพนม
ตัวเมียหนึ่งกุกเทพนม
ครับ
ครับ
ผมให้แค่ 3,500 กัน35 แดง
3,500 35แดง
ครับ
นะครับตัวนี้เลยหลิ่วตันเทพนมกับตัวเมีย
หนึ่งกุกเทพนมครับ
หนึ่งกุกเทพนมนะ
ครับ
ไปเดี๋ยวเราไปชมตัวเมียกัน นี่ครับตัวนี้เป็น
ตัวเมียเทพนมครับ
ตัวเมียเทพนมเนอะ
ครับ
อ๋อจดครูด้วยเหรอ
เป็นบางครั้งครับถ้าจดถ้าครูนี่ยกเลยครับ
นะครับตัวเมียนะ
สวยกิฟเสียงดีครับ ไข่แล้วครับ
ตัวนี้ไข่แล้วนะ
ครับ
เดี๋ยวดูซิว่าจะคูไหม
เดี๋ยว
อันนี้เราเปิดแพ็คคู่
ให้แพ็คคู่กับตัวหลิ่วเทพนมตัวบนบ้านใหญ่
อ่ะ ครับ
ให้ไปเลยครับ35แดงครับ
35แดงนะ
เหมือนได้ฟรีไปเลยครับน้อง
ครับครับ อ้าวตัวนี้เป็นนกอะไรเอ่ยอาจารย์ปากยาวๆเนี่ย
เป็น หลิ่วตันปากขอครับ
ตัวนี้เป็นหลิ่วตันปากขอนะ
ครับครับ
นี่เลย
จะมืดแล้วไม่ทันแล้ว
มืดแล้วเนี่ยจะทุ่มแล้วเนี่ยพอดีผมโอ้โห นะครับนกก็เลยนั่นเนี่ยกำลังเมื่อตอนเย็นกำลังจวดเลยผมมาไม่ทัน จานแบ่งไงหลิ่วตันปากยาวๆเขาขออย่างนี้
20แดงครับ
อ่ะ20แดงนะไปเราไปชมตัวต่อไปกัน
นะคัน
อ้าวอาจารย์แล้วมุมนี้มีอะไรเด็ดๆอีกครับเนี่ย
เดี๋ยว มีหลิ่วตัน2พยางค์ครับเอามาใหม่
ตัวนี้เป็นหลิ่วตันสองพยางค์เหรอ
ครับครับเดี๋ยวแป๊บนะครับเดี๋ยวเพื่อมันโยน
ตัวไหนเอ่ย ตัวนี้เหรอ
ครับ
โหมืดไปแล้วอะ เดี๋ยวลองล่อดูนะ ตัวนี้เป็นหลิ่วตันเทพนมนะ
ครับ
ครับโยนครับ โกโก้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 อย่างนี้ อันนี้ผมถ่ายจากมุมสูงบนบ้านนะไม่รู้ว่ากล้องจะได้ยินหรือเปล่านะครับแต่ ตอนนี้ที่ได้ยินก็ ครับ หลิ่วตันเสียงก็โตนะ มาเดี๋ยวเราไปรับชมตัวต่อไปกันตัวนี้ที่ว่านั่นเป็น สองพยางค์เนอะ
ครับเป็นหลิ่วสองอย่างเสียงเล็กครับ
เหรอ
ครับ
อันนี้เอาไว้เช็คก่อนหรือจานแบ่งเนี่ย
เช็คก่อนดีกว่าเช็คก่อนดีกว่า
<laughs> นะตัวนี้ยังไงนี่นะ
ครับ ครับ
ครับและมุมนู้นก็เป็น
เหมือนเดิมเหมือนเดิมครับไม่ได้ขยับ
เหมือนเดิม ป่ะเดี๋ยวเราไปรับชมตัวต่อไปกันมาเดี๋ยวเราไปรับชมตัวต่อไปมีโปรโมชั่นพิเศษอีกตัวนี้เป็นอะไรเอ่ยอาจารย์
เป็นนกต่อ
ครับพี่
สองกุกเต็ม
สองคู่เต็ม
ลูกป่าร้อยคูอ่าง
ลูกป่าร้อยควาง
3คำครับ
สามคำ
แล้วจะนี่เลยครับเป็นแพ็คคู่ไปกับตัวนี้ครับ
เป็นยังไงเอ่ย มาเดี๋ยวเราไปรับชมกัน
เป็นลูกผสม
ครับ
นกฝึกนะครับเอาไปฝึกเอาเองครับแต่ว่าให้ไปเป็น แพ็คคู่กันไปครับ
อ๋อตัวนี้เป็นลูกผสม
ครับสองกุกคูอ่างเหมือนกันครับ
สองกุกคูอ่างคูอ่างเหมือนกัน
ครับครับ
ครับและตัวเมื่อกี้
เป็น สองกุกลูกป่านกต่อครับตัวนู้นเป็นนกต่อ
ครับ ครับ คูอ่างเหมือนกัน
คูอ่างเหมือนกันครับ
อ๋ออ่างทั้งคู่
อ่างทั้งคู่เลยครับ
สองกุกทั้งคู่
ครับ
จานแบ่งยังไง
เอา16แดงครับ
16แดงนะคู่นี้นะอ่างทั้งคู่สองกุกนะ
ครับ ครับ ครับ
ไป
แล้วก็มีอีกครับมีอีกครับ
มียังไงเอ่ยไปเดี๋ยวเราไปรับชมกัน
อันนี้เป็น
ครับ
กุกเดียวลูกป่าร้อยครับ
ครับผม
นกต่อนะครับ
ครับตัวนี้เป็นหนึ่งกุกนกต่อลูกป่าร้อยเนอะ
ครับครับเดี๋ยวไปแพ็คคู่กับ
ตัวไหนเอ่ย
เป็นลูกผสมตัวนี้เป็นลูกผสมกุกเดียว
ครับ ตัวนี้เป็นลูกผสมนะกุกเดียว
ครับมีคู่อ่างเหมือนกันครับ
ตัวนี้เป็นหนึ่งกุกเหมือนกันแต่ว่ามีอ่างเหมือนกัน
ครับ มีอ่างเหมือนกันแต่เป็นลูกผสมนะครับ
ตัวนี้เป็นลูกผสม
เป็นนกฝึกเป็นนกฝึกไปฝึกเอาครับแต่ตัวลูกป่าตัวนู้นคู่กันเป็นนกต่อ
ครับ ครับแบ่งยังไงเอ่ย
16แดงเท่ากันครับ
16แบ่งเท่ากันนะหนึ่งกุกก็มีสองกุกก็มีอันนี้เราแพ็คคู่เป็น
ครับ ครับเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่ไปเลยครับ
นี่ครับที่เราไม่ได้จดเพราะว่านี่ครับมืดแล้วจะทุ่มแล้ว
มันมืดครับไม่ทันครับ
จะทุ่มแล้ว
แล้วก
<laughs> ค็รับมา อย่างนี้พี่เอ้าไอตัว
ตัวนี้ เดี๋ยวให้ไปกับนี่ไปเลย เดี๋ยวผมให้คู่ไปเลย
ไหน
ตัวเนี้ย
อ่างตลอดเนี่ย
อ่างตลอด
ครับ อ่างตลอดตัวนี้
อ่างตลอดอ่างตลอดทุกยกแต่บางยกคำได้ท้ายมีไม่อ่างแค่ อาจจะแค่คำเดียวนะครับ
ครับผม
ตัวนี้เหมือนกันเป็นนก
นี่เดี๋ยวดูค้าสับสนตัวนี้อ่างตลอดไม่ใช่แต่ตัวนู้นตัวแรกอยู่นู่นนะ
ครับครับ
ที่เราจดคือตัวนู้นอ่างทุกคำ
ครับ
แต่ว่าตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งตัวนี้คือจัดโปรโมชั่นแพ็คคู่
ครับครับครับ
ตัวแพ็คยังไงเอ่ยตัวนี้ ครับ
ตัวนี้เดี๋ยวให้ไปคู่กับลูกป่าร้อยคู่อ่างเหมือนกันครับ
ครับ ครับผมเป็นยังไง
ให้ไป24แดงครับ
24แดง
ครับครับตัวนี้เป็นนกฝึก แต่ตัวนี้เป็นนกต่อครับ
ตัวนี้เป็นอะไรนะลูกป่าร้อย
ครับกุกเดียวครับ
กุกเดียวป่าร้อย
ครับกุกเดียวป่าร้อยครับ
เป็นนกฝึก
เป็นนกฝึกครับ มีคู่อ่าง2คำ3คำประมาณนี้ครับ
อ๋อเป็นนกฝึกคู่อ่างสองคำสองคำ
ครับ
ครับแพ็คคู่ไปกับนี่เลย
ลูกอ่างตลอดครับ
อ่างตลอดหนึ่งกุกเหรอ
เกือบ ครับ1กุกครับ เกือบทุกคำนะครับ ตัวนี้เกือบทุกคำ
อันนี้แบ่งอยู่ที่
24แดงครับ
24แดงนะไปเดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปกันตัวนี้เป็นอะไรเอ่ยจานที่จานถือลงมาเนี่ยพิเศษ
เป็นสร้อยรพอครับ
สารพอนะ
ครับ
มาเดี๋ยวเรามาชมหน่อยมืดแล้วนะ
ไม่ทานครับวันนี้ พรุ่งนี้เช้าดีกว่า
ไหนเอ่ยโอ้โหพี่ต้องเอาออกมันสว่างกว่านี้เปล่า
เรียนไหนได้มั้ยพี่
ไปเดี๋ยวเอาไปดูข้างนอกกัน ตัวนี้เป็น
เป็นสร้อยรพอครับ
ต้นพอครับเดี๋ยวดูหันมาดูหน่อย คือเขาจะชนอยู่รอบบนเนอะ
ครับชนแค่ข้างบนครับข้างล่างไม่ชน
ชนแค่ข้างบนข้างเนี่ยชนแค่ใต้คอนะ
ครับ
ครับ ข้างล่างก็ยังไม่ได้
ไม่ชนครับไม่ชนครับ
ไม่ชนเนอะ นี่เลยตัวนี้เป็นป่าร้อยเนอะ
ป่าร้อยครับกุกเดียวครับ
อ๋อจานแบ่งยังไง
เอา2เท่าครับ
สองเท่า
ครับ
ครับตัวนี้เลย สารพอนะชนบนนะข้างล่างไม่ชน
ครับชนแค่บนครับข้างล่างไม่ชนครับ
นี่เลย อ่ะตัวนี้เป็นอะไรเอ่ยอาจารย์
เป็น3กุก คูอ่างลูกป่าร้อยครับ
โอ้ตัวนี้ทำกุ
ตอนยังไม่คูนะครับยังไม่คูในกรงหรอกครับแต่ว่าตอนติดพะเนียดอ่างเยอะครับ อ่าง5 6 7คำครับ
ครับอ่ะตัว
แต่ว่าแค่ว่าขายในกรงเฉยๆว่าเป็น3กุกครับ
ป่ะเดี๋ยวเราไปเช็คก่อนนะแบบนี้นะ อ่ะตัวต่อไปนี่ของเรามารีวิวเลยอันนี้เป็นอะไรเอ่ยอาจารย์แบบเนี้ย
โอ้โห
โหเยอะแยะไปหมดเลยนะ
มันเป็นหลิ่วตันกับสามกุกหมดเลยครับตัวนี้
มัน อ๋อหลิ่วตันสามกลุ่มมาเลยนะ
ครับ
นี่ครับ
เป็นหลิ่วตันกับสามกุกหมดเลย มีตัวนี้ตัวเป็นหลิ่วตันคูอ่างครับ
ตัวไหนเอ่ย
เป็นตัวนี้ครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นหลิ่วตันคูอ่างป่าร้อยครับอ่างสองคำ
ครับ
หนุนอ่างมี คารมอะครับนกมีคารม
ตัวนี้เป็นหลิ่วตันควาง
ครับครับถ้าอยู่ในพะเนียดอะนกเวลานกเข้ามันจะอ่างเยอะครับ
ครับ
เวลานกเข้ายกแรกๆนกป่าเขาบินเข้ามาเงี้ยมันจะอ่างหลายคำ3-4
ครับ
คำอะไรเงี้ยแต่ถ้าอยู่ในกรงมันจะอ่างแค่2คำไม่เกินนี้ครับ
ตัวเนี้ยนะ อ๋อครับ แล้วส่วนที่เหลือนี่ก็เป็นพวกเหมือนกันเลยพวกสามกุกหลิ่วตันหมดเลยนะ
เป็นสามกุกหลิ่วตันหมดเลยครับนกฟังครับเป็นนกฟัง
ตัวนู้นก็เป็น
หลิ่วตันครับที่จดครูมาเหมือนเจ้าครูก้อมครับ นั้น เป็น
นี่เลย
เหมือนจะเป็นพ่อนกด้วยครับ เป็นพ่อนกเก่า
ครับส่วนข้างบนนี่ก็เป็นพวกสามกุกเนาะ
สามกุกกับหลิ่วตันหมดเลย
ไปเดี๋ยวเราไปดูโซนนอกกันแม่วันนี้มืดไปหน่อยนะอาจารย์นะ
ไม่ทันครับไม่ทันได้แค่บางส่วนครับได้แค่บางส่วนครับ
ครับ ใช่ เนี่ย
ก็นกก็จวดๆหมด <laughs> แต่มาไม่ทันกัน
<laughs>
มาไม่ทันมันมืดแล้วฝนก็ลงเม็ดด้วย
เนี่ย มืดแล้ว นี่ฝนก็ตกนี่ก็ทุ่มนึงแล้วอ่ะ
ทุ่มหนึ่งครับทุ่มหนึ่งแล้วครับ
โอ้นกมันก็เลยที่จะนั่นๆไปหน่อยนะแต่จริงๆของเราก็ถ่าย
ไม่ทัน เห็นทันตัวไหนก็คือตัวนั้นครับตามนั้นเลยครับ
ตัวไหน ใช่ใช่ใช่ตัวที่ว่า ตัวไหนขัน
บางตัวก็ไม่ทันแล้ว
เนี่ยแล้วของเราก็ยังมีอีกมากมายนะที่เรายังไม่ได้รีวิวในวันนี้นะ
ยังเยอะครับยังเยอะครับ ไม่ทันครับไม่ทันครับมืดก่อนนกไม่ขันแล้ว ฝนตกด้วยลงเม็ดด้วย
<laughs> นี่วันนี้เราก็จะรีวิวประมาณนี้ไปก่อนเดี๋ยวอีก2-3 วัน เดี๋ยวท้องฟ้าดีๆเดี๋ยวมารีวิวซ้ำใหม่เอาที่เหลือนะ
ครับ ครับครับ
วันนี้เราก็เปิดแบ่งไปบางส่วนก่อน
ครับครับ
เอาบางส่วนที่ว่าที่เราได้เห็น
อ่าครับ
ครับแต่ส่วนที่เรา ที่ว่าเรายังไม่ได้ถ่ายเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมา รีวิวให้กันใหม่
ครับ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 
ครับนี่เลยแม่นกอีกมากมายนะ
ไม่ทันไม่ทัน
วันนี้มืดไปก่อนก็เลย
ครับมีเด็ดเยอะ
รีวิวได้ไม่หมด
ครับ
นี่ครับ นี่เลยเผื่อท่านใดสนใจนะติดต่อเข้ามาได้นะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับอาจารย์
ครับผมครับ
ครับ